จังหวัดเชียงใหม่จัดการประชุมหัวหน้าส่วนราชการพร้อมมอบเกียรติบัตรและเงินรางวัลการประกวดหนังสั้นและการเขียนเรียงความ คืบหน้าเวทีรับฟังความคิดเห็นโครงการก่อสร้างถนนเลี่ยงเมืองต้นเปา เทศบาลนครเชียงใหม่เตรียมรื้อป้ายติดตั้งบนทางเท้าโดยไม่ได้รับอนุญาตพร้อมดำเนินคดี 13 จุด
สำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญร่วมประมูลป้ายทะเบียนรถเลขสวย อักษรขอทอ ขับรถทั่วไทย ปลอดภัยทุกเส้นทาง
ขับรถทั่วไทยปลอดภัยทุกเส้นทาง เชิญชวนทุกท่านร่วมประมูลป้ายทะเบียนรถเลขสวยเลขมงคล 30 ถึง 31 สิงหาคมนี้ที่โรงแรมดีเอ็มเพรสเชียงใหม่
ณ ศูนย์ประชุมนานาชาติเอ็มเพรส โรงแรมดิเอ็มเพรสเชียงใหม่ รายได้นำเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัย ในการใช้รถใช้ถนน ห้ามพลาด ใช้ป้ายประมูล เพิ่มพูนความรุ่งเรือง สอบถาม 053 278 265 และ 081 721 7999
สนับสนุนโดยเครื่องสำอาง 4W Solution นวัตกรรมใหม่ในการบำรุงรักษาผิว 4 ขั้นตอนจากเกาหลี เมล็ดพันธุ์ฮอกเก็ตนามู ลดอนุมูลอิสระส่วนเกิน และยับยั้งไขมันส่วนเกินในตับ ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากประเทศเกาหลี
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการข่าวท้องถิ่นทางสถานีโทรทัศน์ LC Cable TV เชียงใหม่ช่อง 9 แห่งนี้นะครับวันนี้วันพุธที่ 27 สิงหาคม 2557 ซึ่งก็เป็นประจำทุกวันนะครับทางทีมข่าวของ LC Cable TV เราก็จะมีข่าวท้องถิ่นในรอบพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่มาให้ท่านผู้ชมนั้นได้ติดตามกันเช่นเคยครับวันนี้มาเริ่มต้นกันที่ข่าวที่ศูนย์ประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษานะครับจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้จัดประชุมหัวหน้าส่วนราชการนะครับซึ่งก็มีหลายหน่วยงานเข้าร่วมประชุมครับ ที่ห้องประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา นายสุริยะประสาทบัณฑิต ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ก็มาเป็นประธานในการประชุมหัวหน้าส่วนราชการนะครับ ซึ่งก็มีหน่วยงานราชการเข้าร่วมประชุมเป็นจำนวนมาก กิจกรรมในการประชุมนะครับ ก็มีการมอบเกียรติบัตรและเงินรางวัลให้กับโรงเรียนที่ชนะการประกวดหนังสั้นนะครับ ในหัวข้อคนดีเป็นอย่างไร การมอบเงินรางวัลพร้อมโล่เกียรติคุณจากการประกวดการเขียนเรียงความในหัวข้อ ชาติพันธุ์ร่วมใจรู้รักสามัคคี และการมอบรางวัลสำหรับผู้ชนะเลิศการประกวดกิจกรรมพัฒนาผลิตภัณฑ์ของกลุ่มผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับ และการฝึกอบรมผู้ผลิตผู้ประกอบการสินค้าโอท็อปรวมไปถึงการประมวลภาพกิจกรรมของทางจังหวัดเชียงใหม่ตลอดเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาด้วยครับ
ดำรงธรรมจังหวัดเชียงใหม่ จัดตั้งศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดเชียงใหม่
ที่ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็มีการแถลงผลการเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนนะครับในโครงการการก่อสร้างถนนเลี่ยงเมืองต้นเป่าครับ ที่ห้องประชุมชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ดร.ปรีดาพิชยาพันธ์อาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมโยธามหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับก็เปิดเผยว่าเป็นโครงการในการศึกษาความเหมาะสมและผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเบื้องต้นนะครับโดยโครงการก่อสร้างถนนเลี่ยงเมืองต้นเปาก็มีตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับโดยได้กำหนดให้ดำเนินการศึกษาแนวทางเลือกและกำหนดตำแหน่งที่เหมาะสมเส้นทางที่มีความเป็นไปได้และผลกระทบน้อยที่สุดนะครับพิจารณาจากปัญหาการตัดผ่านชุมชนขนาดใหญ่รวมถึงปัญหาน้ำท่วมและการระบายน้ำผลกระทบด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมแนวทางที่มีความเหมาะสมที่สุดก็คือบริเวณทางแยกบ่อสร้างถึงดอยสะเก็ดนะครับรวมทั้งหมด4เส้นทางด้วยกันซึ่งแต่ละเส้นทางก็มีระยะทางประมาณ15 กิโลเมตรมูลค่าในการลงทุนนะครับประมาณ800 ล้านบาทคาดว่าจะสร้างเสร็จภายในเดือนตุลาคมนี้ครับ
งบประมาณท้องถิ่นมาสร้างเองเนี่ย อันนี้โอเคนะครับ แต่ว่าถ้าจะรับงบประมาณส่วนกลางมา100 ล้านแล้วมาสร้างเนี่ย อันนี้จริงๆเขาต้องผ่านจากหน่วยงานที่อยู่ในทางส่วนกลางเข้ามานะครับ
เมื่อเช้าวันนี้นะครับทางเทศบาลนครเชียงใหม่ก็ได้ออกสำรวจป้ายที่ติดตั้งตามทางเท้าที่ติดตั้งโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับซึ่งก็พบแล้วจำนวน 13 ป้ายด้วยกันนะครับพร้อมแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำผิดครับ เทศบาลนครเชียงใหม่ได้ออกสำรวจพื้นที่ที่มีป้ายโฆษณาของบริษัทแห่งหนึ่งนะครับที่ติดตั้งบริเวณทางเท้าโดยไม่ได้รับอนุญาตซึ่งทางเทศบาลนครเชียงใหม่ก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบนะครับและได้ติดป้ายคำสั่งให้รื้อถอนแต่ว่าตอนนี้ก็ครบกำหนดระยะเวลา 7 วันตามที่เทศกิจได้แจ้งกับทางเจ้าของป้ายแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่มีการติดต่อกลับหรือการรื้อถอนป้ายแต่อย่างใดซึ่งป้ายดังกล่าวนั้นก็กระทำผิดตามพระราชบัญญัติรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบของบ้านเมืองนะครับขณะนี้ก็ยังมีป้ายโฆษณาที่ไม่ได้รับอนุญาตให้ติดตั้งและกำลังจะถูกรื้อถอนทั้งหมด 13 จุดด้วยกันโดยทางเทศบาลนะครับก็ได้แจ้งดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดในข้อหาทำให้ทรัพย์สินของทางราชการนั้นได้รับความเสียหายในวันพรุ่งนี้นะครับก็จะมีการทำการรื้อถอนป้ายที่ติดตั้งโดยไม่ได้รับอนุญาตทั้งหมด 13 จุดด้วยกันพร้อมกับดำเนินคดีตามกฎหมายกับเจ้าของป้ายต่อไปครับ
ที่เราเห็นว่าในเขตเมืองนะฮะ ถ้าวันนี้จะครบ7 วัน ถ้าวันนี้ทางบริษัทยังไม่รื้อเพราะเราติดประกาศที่ป้ายแล้วเราส่งหนังสือที่ไปสำนักงานใหญ่ ของบริษัทที่มีปัญหานะครับถ้าภายใน7 วันครบวันนี้24 ชั่วโมงเนี่ยเขายังไม่มารื้อ พรุ่งนี้เช้า9 โมงเช้าเนี่ย เทศบาลนครเชียงใหม่มีนโยบายของท่านนายกกับท่านผู้ว่าเราจะรื้อเองและเรียกเก็บค่าใช้จ่ายจากทางบริษัทในกรณีเกิดความเสียหาย
ข่าวท้องถิ่นเพื่อคนท้องถิ่นทางสถานีโทรทัศน์ LC Cable TV เชียงใหม่ช่อง 9 แห่งนี้นะครับขอบคุณผู้สนับสนุนรายการเครื่องสำอาง 4W Solution นวัตกรรมใหม่ในการบำรุงรักษาผิว 4 ขั้นตอนและเมล็ดพันธุ์ฮอกเก็ตนามูลดอนุมูลอิสระส่วนเกินและยับยั้งไขมันส่วนเกินในตับก็เป็น 2 ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากประเทศเกาหลีนะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวท้องถิ่น ภายในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ได้ทางสถานีโทรทัศน์ LC Cable TV ช่อง 9 แห่งนี้นะครับ ได้เป็นประจำแบบนี้ทุกวัน หากพลาดชมสามารถไปติดตามรับชมย้อนหลังได้ที่ Facebook/LC เชียงใหม่ และทาง www.lccabletv.com วันนี้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชม ผมและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีครับ